อืม อืม สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โค้ชเคนะคะจากอเมริกาค่ะ วันนี้โค้ชเคเพิ่งทำงานเสร็จค่ะ เป็นวันอาทิตย์ทำงานแค่หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็หิวค่ะเพื่อนๆหิว ไม่อยากจะทำอาหารด้วย เพราะว่ามันเหนื่อยแล้ว จะพาเพื่อนๆมากินแบบกินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ ติดดินเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน อเมริกาหรือไทยแลนด์ เราก็เป็นคนติดดินค่ะเพื่อนๆ กินง่ายอยู่ง่าย ชีวิตนี้มันเป็นของเราใช่ไหมคะเพื่อนๆ อย่าไปทำอะไรให้มันยุ่งยากวุ่นวาย วันนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆไปชิมอาหารเม็กซิกันค่ะ ที่อเมริกานะคะ เขาเป็นอาหารที่มีชื่อเสียงค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพง ชามนี้แค่สิบเหรียญถ้ารวม tax นะคะเพื่อนๆ โค้ชเคจะพาเพื่อนๆมาดูว่ามันมีอะไรมั่งในชามเนี่ย มาดูกันเลยนะคะ มาดูค่ะมาดูว่ามันมีอะไรมั่ง นี่คือชีสค่ะเพื่อนๆนี่ชีสนะคะ มีชีส แล้วก็มีอะไรอีกเอ่ย มีไก่ นี่เป็นไก่ค่ะ ไก่ น่ากินเหมือนกับไก่ย่างบ้านเรา ไก่อบไก่ย่างของเขาเนาะ ข้าวโพด มีข้าวโพด นะคะ แล้วก็มีผัก มาดูว่าในชามมีอะไรมั่งเนาะ เสร็จแล้วก็ยังมีข้าวครับข้าวนี่อร่อยมากนะเพื่อนๆ เป็นข้าวที่โค้ชเคชอบมากที่อเมริกา cilantro rice เพื่อน หุงข้าวแล้วก็เอา เอาอะไรอะ ผักชีหอมบ้านเราอะมาใส่คนเข้าไป แต่ก็อร่อยมาก เดี๋ยวไปชิมกันเลยครับเพื่อนๆ อยากจะพาเพื่อนๆไปกินเนี่ย มาเลยครับเพื่อนๆ มาลองชิมกันเลย เรามาชิมไก่ก่อนเนาะ ว่าไก่เขาอร่อยแค่ไหน ชิ้นเบ้อเร่อเลยเพื่อนๆ ไก่ค่ะ อืม อืม อร่อย อืม อร่อย อืม อืม อร่อยมากครับเพื่อนๆ เหมือนกินข้าวแกงที่บ้านเรา ข้าวชามเดียว อืม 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 มาเลยค่ะเพื่อนๆ จะพาเพื่อนไปชมในร้านเลยค่ะ Is uh, rice.
It's just gonna be carnitas meat, uh, shredded cheese, and lettuce.
มีข้าวขาวแล้วก็ข้าวกล้องค่ะ
Um, chicken on the one without beans.
เสร็จ แล้วเราก็มาเลือกเนื้อค่ะ เนื้อมีไก่แล้วก็มีเนื้อ หรือจะไม่เอาเนื้อก็เอาถั่วได้ค่ะ แล้วเขาก็จะให้เราเลือกทุกอย่างได้ตามต้องการ จะมีผัก เสร็จแล้วใส่ชีสเข้าไปเลยค่ะ อืม น่าอร่อย ส่วนอาหารเม็กซิกันชนิดนี้เรียกว่าบูริโต เขาจะมีแป้งห่อใส่อาหารทุกอย่างลงไป แล้วก็ห่อห่อหลายห่อปอเปี๊ยะเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ